สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันสบายสไตล์สะวิสห์นะครับ วันนี้ ลุงสะวิสห์อยู่ที่บ้านห้วยโต้ตำบลตะปริกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ วันนี้พบกันเที่ยงเที่ยง วันนี้ไม่ได้ไปไหนอากาศร้อนฝนทิ้งช่วง สองสาม อาทิตย์แล้วครับ อากาศร้อนก็เออนึกไปนึกมาก็เดี๋ยวทำคลิปสักคลิปดีกว่า คลิปนี้จะทำเรื่องเกี่ยวกับ วัชพืชคลุมดินนะครับหรือว่าที่เขาเรียกกันตามบ้านนะครับว่าหญ้านะครับ ถือว่าเป็นวัชพืชชั้นต่ำนะครับถ้าอยู่ในเลือกสวนไร่นาก็เป็นอันว่ารก ถ้ารกแล้วก็มันจะไปแย่งอาหารต่อพืชผล ผลหมากรากไม้ของพี่น้องชาวสวนนะครับ แต่ถ้าหากว่าอยู่ในป่านี้วัชพืชนี้มีหลายชนิดจะมีประโยชน์มากนะครับ อย่ามองข้ามก็เลยตั้งหัวข้อว่าอย่ามองข้ามสิ่งนี้ ซึ่งก็มี ประโยชน์ อย่างมหาศาลเช่นกัน อย่าหาว่าเป็นหญ้านะครับท่านผู้ชม นี่แต่ละใบเนี่ยก็มีความหมายนะ ถ้าหากว่าอยู่ในสวนไร่นาหรือว่าเป็น แหล่งที่ อันเหมาะสม ก็เห็นควรใช้ ดุลพินิจที่จะใช้ยาฆ่าหญ้าฉีดสารเคมีฉีดได้นะครับ ที่ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ย ให้พี่น้องได้ดูตรงนี้คืออยากจะดึงเอาความประโยชน์ความสำคัญของ หญ้าเหล่านี้ว่ามีประโยชน์อย่างไรนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็ต้องคลุมดินนะอันนั้นแน่นอนว่าคลุมดินทำให้ดินไม่แห้งแล้งให้ดินชุ่มชื้นอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็มีอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาอยู่บนภูเขาหรืออยู่ที่ราบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย วัชพืชคลุมดินนี่จะมีหลายชนิดนะครับคือเป็นเป็นหญ้าชั้นต่ำคือชั้นต่ำนี่หมายถึงว่าต่ำติดดินอ่าเรียกับดินนะครับ เป็นพืชคลุมดินนะครับ ถ้าเป็นภูเขาก็เป็นอีกพืชชนิดหนึ่งนะครับ วันนี้จะจะจะยกประยกประโยชน์ดูประโยชน์ของของพืชคลุมดินตัวนี้ก่อนนะครับ เม็ดฝนอยู่บนฟ้านะครับเวลาฝนตกเนี่ยเม็ดฝนจะอยู่บนฟ้าบนฟากฟ้านะครับ เวลาเมฆเกาะตัวแล้วก็ กลั่นเป็นน้ำฝนแล้วก็ล่องละลิ้วทิ้งเม็ดลงมานะครับ ทิ้งลงมาด้วยความแรงนะครับเม็ดฝน มาปะทะครั้งที่หนึ่งคือปะทะยอดไม้ถ้าตรงนั้นมีเมฆไม้ต้นใหญ่ มีกิ่งก้านสาขา และก็มีใบ ที่หนาทึบ เม็ดฝนจะปะทะกับเรือนยอดของต้นไม้ใหญ่อันดับที่หนึ่งก่อน และเมื่อปะทะเสร็จเนี่ยความแรงของเม็ดฝนนะครับก็จะลดลงนะครับก็จะลดลงทันที แล้วค่อยๆซึมตามใบไม้หยดตามใบไม้แล้วก็ตามกิ่งไม้และไหลลงมาตาม ลำต้นไม้ ไหลลงมาตามลำต้นของต้นไม้ แล้วก็เข้าสู่พื้นดิน และที่เหลือบางเม็ดที่ไม่ปะทะกับต้นไม้หรือร่วงหล่นลงมาเม็ดฝนหล่นลงมา ยังพื้นดินเนี่ย สิ่งสำคัญที่เรารับอยู่ก็คือ พืชคลุมดินที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ เมื่อเม็ดฝนลงมาบน บน หญ้านี้แล้วเนี่ยความเร็วความแรงของ เม็ดฝนก็ลดลงอีกทีนึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะลงไม่ถึงพื้นดินนะผู้ชม แต่ถ้าหากว่าตรงนี้ไม่มีหญ้ามีแต่พื้นดินพื้นทราย แล้วก็ไม่มีต้นไม้ไม่มีการชะลอความเร็วของเม็ดฝนเลย ดิ่งลงมาก็ปะทะกับ พื้นดินหรือว่าเขาหัวโล้น กับ พื้นดินที่ไม่มีหญ้าที่ปกคลุมอยู่ อะไรจะเกิดขึ้นครับท่านผู้ชม แน่นอนถ้าฝนตกตกมากๆตกเยอะๆเมื่อตกลงมาก็จะเกิดการตั้งแต่ฝนเม็ดแรกที่ลงสู่พื้นดินที่ไม่มี หญ้าปกคลุม พื้นดินทรายก็กระจาย เมื่อตกมากๆก็จะไหลลงสู่ลำห้วย นี่ แล้วก็ ชักล้างหน้าดินลงไปพาหน้าดินตรงนี้ที่ไม่มีหญ้าเนี่ยลงไปในลำคลอง หน้าดินตรงนี้ถ้าเป็นสีดำเป็นสีแดงก็น้ำก็สีแดง ถ้าเป็นพื้นดินที่สีดำก็น้ำกลายเป็นสีดำที่ชะล้างลงไปลงสู่ในลำห้วย แต่ถ้าหากว่ามีสารเคมีนะครับมีสารเคมีก็ ชักล้างเอาสารเคมีนั้นลงสู่ลำห้วย ต่อไป ทำให้ชุมชนต่างๆที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำลำคลองริมลำห้วยก็ไม่สามารถที่จะใช้น้ำได้ น้ำตะกอนขุ่นข้น น้ำมีสารเคมี ไม่สามารถใช้ได้ นี่ครับประโยชน์ ของหญ้าแต่ถ้าหากว่ามีหญ้าปกคลุมดินนะ ถ้ามีหญ้าปกคลุมดิน แน่นอนเหลือเกินว่า ถึงจะชะล้างหน้าดินสักครั้ง ก็น้อยครับ เพราะว่ามีสิ่งรองรับอยู่ และเมื่อฝนตกหนักๆแล้ว น้ำที่ไหลซึมลงไปตามดินบ้างแล้วก็ที่เหลือก็ไหลไปตามพื้นดินไปที่ราบลุ่ม และหญ้าเหล่านี้ก็จะทำหน้าที่เป็นตะแกรง เป็นเครื่องกรองน้ำธรรมชาติ น้ำกว่าจะลงไหลไปสู่ลำห้วย ไหลลงไปก็ พอดีก็ความใสความสะอาดมันก็เกิดขึ้นและก็ไหลลงไปสู่ ในลำคลองลำห้วย ที่ พี่น้องเลือกสวนไรนาที่ตั้งหมู่บ้านอยู่ น้ำตรงนั้นก็จะเป็นน้ำที่ใสสะอาดแม้กระทั่งอาจจะขุ่นข้นนิดหน่อยแต่ก็ไม่นานก็จะหาย ผิดกับถ้าหากว่าหญ้าไม่มีหญ้านี้แน่นอนนะครับท่านผู้ชม ฝนน้ำฝนต้องชะล้างหน้าดิน ลงไป ทำให้หน้าดินนี้ถูกชักล้าง พื้นดินก็เสียหายนี่คือประโยชน์ของ พืชคลุมดินนะครับยกประโยชน์ให้ดู ถ้าหากว่าไม่มีพืชคลุมดินนี่ ลำบากนะครับ ก็เป็นสิ่งเล็กๆสิ่งน้อยๆที่มาพูดคุยกันแต่ถ้าหากว่าเป็นบริษัทเป็นคนที่มีที่ดินเยอะๆนะครับเขาจะไม่ตัดหญ้า เขาจะใช้สารเคมีพ่นเลย แต่เราตัวเล็กๆก็คงจะช่วยกันอนุรักษ์กันได้แค่นี้ว่า จากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ ถ้าอนุรักษ์กันได้หลายคนก็ถือว่าเราก็เริ่มเติบโตขึ้นเราก็สามารถที่จะรักสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ไว้ได้ นี่สิ่งเล็กๆที่ บางท่าน บาง คนก็ยังมองไม่เห็น แต่ถ้าหากว่ามีวัชพืชคลุมดินอย่างนี้ตลอดเนี่ย เชื่อเหลือเกินครับว่า สิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นในสิ่งที่เราแก้เนี่ยก็จะได้ผล นะครับสิ่งแวดล้อมโลก ประเทศของเราก็จะสดใสขึ้น นะครับนี่คือสิ่งที่ อย่ามองข้ามนะครับก็คลิปนี้ก็ยกเอาประโยชน์ หญ้าต่างๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็เหมือนสมัยก่อนนี่แหละครับยกตัวอย่างไปนิดนึง ลุงสวิทย์ก็เคยทำนานะครับเคยทำนาแต่ก็สมัยก่อนปูได้ปูสองสี่ห้าตัวเนี่ยสามสี่ห้าตัวก็ได้มื้อหนึ่งแล้วเอามาต้ม หามาต้มทำเป็นอาหารแต่ว่าเดี๋ยวนี้หายากนะครับเดี๋ยวนี้หายากเพราะว่า สมัยก่อนเวลาดำข้าวเสร็จเนี่ย เวลาต้นกล้าใหญ่ขึ้นสักสองคืบไม่นานข้าวลอยแพมาดูแล้ว ไอ้นั่นมันกัดอะปูตัวใหญ่ๆนะปูนา จับปูดำขยำปูนามันกัดข้าวลอยหมดเลย เขาจับไปกินแล้วแต่ก็ไม่ได้ผลเพราะว่ามันก็ยังอยู่อีกเยอะแยะมากมายแพร่พันธุ์เยอะแยะ ก็เลยเอาสารเคมีลงไปฆ่าปูปูก็ตายหมดเลย ทีนี้ชาวนาที่หามาเป็นอาหารอะไรก็ค่อนข้างที่จะหายากปูก็ราคาแพง แล้วก็ไปทำลายสิ่งแวดล้อมอื่นๆอีกด้วยเช่นปูขึ้นมาตายข้างบนบกบนคันนา อีกาบินมาวาบวาบวาบอีกาอีกานะตัวสีดำๆไม่ใช่กาน้ำนะ <laughs> อีกาบินวาบวาบวาบมา จับมับแล้วก็บินไปแล้วก็กิน กินยา ปูตายนั่นตายเพราะยาเบื่อ อีกาก็ตายเพราะปูเพราะปูยาเบื่อมันอยู่ในปูอีตาอีกาก็ตายอืมสาเหตุ ก็เล่นกันเป็นทอดๆกันไปเลย นี่ก็สาเหตุที่เราใช้สารเคมี ใช้สิ่งต่างๆที่บางครั้งไม่น่าจะใช้แต่บางพื้นที่ใช้ได้นะครับก็ไม่ได้คัดค้านแต่บางพื้นที่น่าจะ ใช้เครื่องตัดหญ้าดีกว่านะครับผมว่าจะเหมาะสมมากกว่าพื้นที่ก็จะเป็นสีเขียวสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นดินครับนี่คือประโยชน์ของ พืชคลุมดิน นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยว่าเออพอมีเม็ดฝนลงมาแล้วเนี่ย จะต้องปะทะกับเรือนยอดอย่างไง ไหลอย่างไงบางทีอาจจะนึกภาพไม่ออกต้องเอา เล่า ให้ยาวแล้วก็นึกภาพออกเป็นคลิปๆไป นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คง เอาประโยชน์ของพืชคลุมดินหรือว่าหญ้าคลุมดินเนี่ยครับ ที่เป็นหญ้าใกล้ๆกับพื้นดินเนี่ย เป็นวัชพืชที่มีความสำคัญต่อผิวดินนะครับ ก็ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ครับ นี่คือประโยชน์ของ หญ้าหรือว่าพืชคลุมดินนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ช่วย กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ <laughs> ให้ลุงสวิทย์ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปต่อๆไปนี้ก็จะนำเสนอ อ่าเป็นคลิปที่ ต้นอื่นก็มีประโยชน์ ทุกๆต้นไม้ทรัพยากรธรรมชาติทุกอย่างมีประโยชน์นะครับก็จะนำเสนอคลิปสั้นๆ แต่ถ้าหากว่าพูดยาวนี้เดี๋ยวจะยาวเกินไปท่านผู้ชมจะเบื่อสำหรับคลิปนี้ ก็คงจะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่กดติดตามนะครับคลิปหน้าพบกันครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดติดตามให้ลุงสวิทย์ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย